เขาสิ้นเสียแล้วจากอาสวะกิเลสทั้งหลายจะเอาลงไปไหนก็ไม่มีสิทธิ์ได้เกิดอีกต่อไป ภพชาติต่อไปของเขาหมดเสียแล้ว ทำยังไงล่ะ มันถึงจะหมดสิ้นจากอาสวะกิเลส เนี่ยคืองานสำคัญ นะ ก็คือต้องมาฝึกทานศีลยังไม่พอ สมาธิ ต้องบวกด้วยวิปัสสนาด้วย ต้องเดินทางตามหลักอริยสัจสี่ นะมรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาหรืออานาปานสติ จะทำภพชาติให้สั้นลงน้อยลง แค่มีสติรู้ลมหายใจ อดีตไม่มีอนาคตไม่มี บุญที่สะสมมาไม่ปรากฏตัดการไปเกิดตามบุญได้ กรรมที่ทำมาไม่ใช่กรรมหนัก ภาพเรื่องของกรรมไม่มีตัดเรื่องของกรรมได้ แค่ฝึกมีสติอยู่กับลมตอนนี้ นะเป็นการปฏิบัติบูชาด้วย เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่ด้วย ตัดภพตัดชาติให้ตัวเองด้วย นี่เป็นเส้นทางที่จะเข้าสู่ ความสิ้นอาสวะกิเลสหรือเปรียบเสมือนข้าวตอกแตกที่ไม่เมื่อไม่มียางของข้าวจะไปหว่านลงนาไหนก็ไม่มีสิทธิ์เกิดอีกต่อไป